สวัสดีครับพบกับช่องสาระฟุตบอลครับในวันที่ หก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ด่วนครับข่าวในวันนี้บาร์เซโลนาคอนเฟิร์มแยกทางกับลิโอเนลเมสซี่ครับ เรื่องราวระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาจบลงเรียบร้อยครับสโมสรคอนเฟิร์มเมสซี่จะไม่อยู่กับทีมต่อไปพร้อมแจ้งเหตุผลที่ต้องแยกทางครับบาร์เซโลนายอดสโมสรลูกหนังในศึกลาลิก้าสเปนแถลงการยืนยันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาว่าลิโอเนลเมสซี่ยอดกองหน้าชาวอาร์เจนตินจะไม่ได้เล่นกับสโมสร ต่อไปแน่นอนแล้วปัจจุบันเมสซี่กลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากที่หมดสัญญากับบาร์เซโลนาสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแต่เมื่อเร็วๆนี้มีกระแสข่าวว่าเมสซี่ต่อตกลงที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีพร้อมรับค่าเหนื่อยน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และน่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามสถานการณ์กลับพลิก แบบหน้ามือเป็นหลังมือเพราะล่าสุดบาร์ซ่าคอนเฟิร์มว่าเมสซี่เลือกที่จะไม่อยู่กับสโมสรต่อไปถึงแม้ตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันได้เรียบร้อยเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินและโครงสร้างตามกฎระเบียบของลีกสเปนครับ บาร์ซ่าระบุเพิ่มเติมว่าทั้งสโมสรและเมสซี่ ต่างรู้สึกเสียใจที่ไม่สามารถร่วมงานกันได้ต่อพร้อมขอบคุณและอวยพรให้นักเตะประสบความสำเร็จในอนาคตครับทั้งนี้เมสซี่วัย สามสิบสี่ ปีอยู่กับบาร์เซโลนาตั้งแต่นักเตะเยาวชนโดยลงเล่นให้สโมสรไปทั้งสิ้น เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด นัดทำได้ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ประตูนับตั้งแต่ก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสาม นอกจากนี้เมสซี่ยังประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยตำแหน่งแชมป์ลาลิก้า สิบ สมัย โกปาเดเล เจ็ด สมัย ซูเปโกปาเดเอสปัญญา เจ็ด สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สาม สมัย และฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สาม สมัยครับ สำหรับช่องสาระฟุตบอลก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องสาระฟุตบอลด้วยนะครับ